ไม่ชวนแล้วพี่นาไปใช้ไปกลางทางกับ ไม่เป็นไรครับก็ตอนนี้ก็เขาก็คงกลับด้วยนะ ใช่ครับ ผมสบายอยู่แล้ว
เอาเชือกมาลากอยู่
เชือกมาลาก
นะครับพี่หลงพี่มานาน้ำมันหมดมาลากเลย
อ๋อลากไม่ได้ เพราะว่าเกียร์ออโต้ลากไม่ได้ ต้องยกอย่างเดียวนะฮะ ขอบคุณ653ไลค์ฝากด้วยครับนะ เพจ บ้านบอลสี
รถกัปตันนะครับ วันนี้มาจูนรถนะครับเอามาจูนตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้มารับ นะครับพี่แอดมานาพามารับรถนะครับ
โอริตรามานาแก้
นะครับ
ขัดยอนะครับ
กำลังนี่
ผลิตภัณฑ์ต่างๆร้านลุงพลนะ
ครับกัปตันรอรับรถอยู่
ปักหมุดแล้วนะครับ 09050709
ใกล้เสร็จแล้วครับอีกน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ
0940672 7077 นะครับ
มีแอดมานามาด้วยนะครับ
ก็จะกลับ
แอดมานาเป็นโชเฟอร์มาส่งรถนะครับ
ใครอะไรครับพี่มานา
นี้เราก็จะเจอกันที่
ฮะ
อัยการนะครับ
ครับผม
สำนักงานอะไรนะ
อัยการจังหวัด อัยการจังหวัดธัญบุรี
อัยการจังหวัดธัญบุรีนะครับพี่น้อง
ใครครับใช่ไหมเนี่ยเด็กใหม่นะครับช่องต้องชาแนลนะครับ วันนี้ดีใจมากมีคนติดตาม100 คนแล้วเห็นบอก เพิ่งเปิดช่อง 5 ปีแล้วนะ มีคนติดตาม2 คนนะ
โคม
วันนี้ได้คนติดตาม100 คนดีใจมากนะ
นี่ยกแล้วนะครับกำลังจูน
พี่กัญญาณีหัวใจมาสวัสดีครับ
ครับรถกัปตันนะครับ ทะเบียน649นะครับ